สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เดิมพันการเมืองธรรมนัสพลังประชารัฐจากการเลือกตั้งซ่อม ไม่ว่าข้อเสนอแต่งตั้งนายสุชาติชมกลิ่นเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดสงขลา ไม่ว่าข้อเสนอแต่งตั้งนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งชุมพร มาจากสมองก้อนโตของใคร เป็นการเสนอโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคเป็นการผลัก รุน โดยผู้ทรงอำนาจในทำเนียบรัฐบาลนี่คือลับลวงพรางของจริง เหมือนกับจะเป็นเจตนาดีที่จะส่งเสริมและขยายบทบาทของนายสุชาติชมกลิ่น และนายสันติพร้อมพัฒน์ ในกระบวนการเลือกตั้งซ่อม แต่ก็เป็นบททดสอบไปด้วย หากในที่สุดผลการเลือกตั้งได้ชัยชนะนายสุชาติชมกลิ่นและนายสันติพร้อมพัฒน์ก็ได้รับเสียงชัยโย โห่ร้องก้องไกล คำถามก็คือหากแพ้เล่า จะเข้าใจถึงกระบวนการลับลวงพรางนี้อย่างถ่องแท้ จำต้องย้อนกลับไปยังสถานการณ์ก่อนวันที่ 4 กันยายน เกิดการแยกตัวของกลุ่ม4 ช เกิดการเคลื่อนไหวในลักษณะแจกจ่ายกล้วย ทางการเมืองอย่างอึกกระทึกครึกโครมภายในพรรคพลังประชารัฐ แม้ดูเหมือน เหตุการณ์ในวันที่ 4 กันยายนจะจบลง แต่เมื่อเกิด สถานการณ์การใช้อำนาจของมาตรา 171 ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีในวันที่ 8 กันยายน เท่ากับยืนยันแค้นฝังรูปในทางการเมือง ก้าวต่อไปภายหลังการปลด จากตำแหน่งรัฐมนตรีคือการลุกไล่เพื่อให้พ้นไปจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคให้จงได้ จึงได้เกิดสถานการณ์เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมขึ้น สถานการณ์วันที่ 25 ตุลาคมสัมผัสได้จากการตบเท้าของ 6 รัฐมนตรีเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ภายหลังประชุมครม.นำไปสู่กลยุทธ์กรรมการบริหารพรรคลาออก เป็นการนำกลยุทธ์เดิมที่เคยลุกไล่กลุ่ม 4 กุมารให้พ้นไปจากตำแหน่งหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคคราวนี้เป้าหมายอยู่ที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์งานเข้า ประชาธิปัตย์ไม่หวั่นอดีตสสชุมพรลาออกไปช่วยผู้สมัครอีกพรรคจ่อรณรงค์ไม่ขายเสียงสู้ นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่จะมีการเลือกตั้งซ่อมหลายเขต พื้นที่ที่เกิดขึ้นว่าพรรคดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองภายใต้กรอบของกฎหมาย ทุกการตัดสินใจเป็นไปตามสถานการณ์และความเหมาะสม การส่งหรือไม่ส่งผู้สมัครไม่มีความจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยคำว่าพรรคการเมืองอื่นหรือปัจจัยคำว่าพรรคร่วมรัฐบาลแต่คำนึงถึงสาระสำคัญของความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ คณะกรรมการบริหารมีดุลยพินิจในการพิจารณาทุกคนและเมื่อตัดสินใจส่งผู้สมัครในเขตเลือกตั้งใดแล้ว ก็สู้กันอย่างเต็มที่ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย นายราเมศกล่าวว่า เขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดชุมพรที่มีสมาชิกพรรคได้ลาออกไปช่วยพรรคการเมืองอื่นนั้นเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อผลการเลือกตั้งเพราะเขตเลือกตั้งดังกล่าวประชาชนได้เห็นและสัมผัสได้มาโดยตลอดว่าอดีตสสของพรรคได้ตั้งใจทำงานอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดมา สิ่งสำคัญที่พรรคจะต้องรณรงค์ต่อจากนี้ก็คือให้ข้อมูลกับประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรม จะต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะคือส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนา ระบบประชาธิปไตยในวันข้างหน้า ส่วนเรื่องการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่ขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาแต่อย่างใดหากมีความเคลื่อนไหวในส่วนนี้จะได้แถลงให้ทราบต่อไปความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเงื่อนงำเลือกตั้งซ่อมจตุจักรอ่านรหัสนัยยะสกลธีภัททิยกุล จังหวะก้าวของนายสกลธีภัททิยกุลในการยื่นใบลาออกจากสมาชิกภาพแห่งพรรคพลังประชารัฐสะท้อนความนัยยะอันสลับซับซ้อนจากกลุ่มชั้นนำภายในกลไกแห่งอำนาจรัฐคล้ายกับจังหวะก้าวนี้จะสัมพันธ์กับแนวโน้มใหม่ของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครประมาณไม่เกินกลางปี 2565 แต่เมื่อเข้าไปพิจารณาภายในเงื่อนงำซึ่งดำรงอยู่ภายหลังจากการพ้นสมาชิกภาพแห่งสสของนายศิระเจนจาคะ จากคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและมองเข้าไปถึงความเป็นจริงของการเลือกตั้งในเขต 9 เขตจตุจักรหลักสี่กรุงเทพมหานครตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคม 64 และเมื่อเดือนมีนาคม 62 ก็จะต้องบังเกิดอาการซาโตริ ปมเงื่อนไม่ได้อยู่ที่การชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพียงด้านเดียว หากแต่อยู่ที่การขยับ ขับเคลื่อนของพรรคไทยภักดี นี่ย่อมเป็นการอาการสลับขั้ว เปลี่ยนข้างครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการต่อกรระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เพียงแต่มีนายสกลธีภัททิยกุลเป็นตัวละครเปิดตัวเท่านั้น นายสกลธีภัททิยกุลเป็นบุตรของพลเอกวินัยภัททิยกุล เลขาธิการคณะมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งปฏิบัติการรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 โค่นคุณทักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่ง การเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม 2554 นายสกลธีภัททิยกุลได้รับเลือกตั้งจากเขตจตุจักรติดกับหลักสี่ในนามพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อเดือนมกราคม 2557 เมื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นเลขาธิการกปปส.นายสกลธีภัททิยกุล คือมือเคลื่อนไหวอย่างสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก่อนเลือกตั้งเดือนมีนา 2562 เขาเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพ และคะแนนของเขา ผ่องถ่ายไปให้กับนายศิระเจนจาคะ พรรคพลังประชารัฐ คำถามวันนี้ คะแนนนี้ยังจะเป็นของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ไม่ว่าการขยับของนายสกลธีภัททิยกุล ไม่ว่าเป็นการขยับของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ส่งสมัครชิงตำแหน่งสสเขต 9 เขตจตุจักร เป็นการสื่อโดยตรงไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ปมเงื่อนอยู่ตรงที่ ก่อนยื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ นายสกลธีภัททิยกุล เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาล เข้าพบและหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์แตกอีก อดีตสสชุมพร ยื่นลาออก หนุน ทนายแดงพลังประชารัฐ ชิงเลือกตั้งซ่อม เมื่อเวลา 10:30 น.ที่บ้านเลขที่ 172-174 ถนน พิสิทธิ์พยาบาล ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร นายศิริศักดิ์ อ่อนละไม อายุ 71 ปี อดีตสสชุมพร 6 สมัย พรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่ปี 2535 ถึงปี 2548 เปิดเผยว่า ตนได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ หลังจากเป็นสมาชิกพรรคนี้มานานกว่า 30 ปี แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆในพรรค และพรรคประชาธิปัตย์ก็คงไม่มีปัญหาอะไรกับตนด้วย สาเหตุที่ตนลาออก เพราะมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นมนุษย์ธาตุลม นั่นคือไม่มีตัวตน ส่วนตัวได้มีการปรึกษานายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหรือไม่นั้น คิดว่าคงจะเข้าพบเพื่อกราบลานายชวนเป็นการส่วนตัวในเร็วๆนี้ เพราะนายชวนถือเป็นผู้ใหญ่ในพรรคที่ตนให้ความเคารพนับถือมากที่สุด นายศิริศักดิ์กล่าวว่า ในฐานะตนมีประสบการณ์ทางการเมืองมากกว่า 30 ปี มองภาพบ้านเมืองในหลายมิติ โดยเฉพาะจังหวัดชุมพร ควรมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม รวมถึงประโยชน์ส่วนตัว ผลประโยชน์ของประชาชนต้องมาก่อนผลประโยชน์ของพรรคการเมือง ส่วนที่พูดกันว่า เป็นเพราะพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในช่วงขาลงจึงลาออกนั้นคิดว่าไม่เกี่ยวกัน แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ระดับคีย์แมนหลายคนลาออกในลักษณะสมองไหลก็ตาม แต่สาเหตุที่ตนลาออกมีหลายเหตุผลประกอบด้วยกัน โดยเฉพาะการที่ตนนั้นให้การสนับสนุนนายชวลิตอาจหาญหรือทนายแดง ลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดชุมพรเขต1ในนามพรรคพลังประชารัฐ เพราะนายชวลิตให้เกียรติตนมาก จึงต้องให้เกียรตินายชวลิตเป็นทวีคูณดังนั้น หากยังเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็คงไม่เหมาะ เหมือนกับตนกำลังแทงกั๊กหรือเหยียบเรือสองแคม ส่วนที่มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์อาจจะส่งผลกระทบต่อลูกชายคือนายสราวุธอ่อนละไม สสจังหวัดชุมพรเขต2ของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือไม่ คงต้องบอกว่านายสราวุธอายุเกือบ 50 ปีแล้ว ที่ผ่านมาไม่เคยชี้นำอะไรลูก ทุกอย่างที่นายสราวุธทำอยู่ที่การตัดสินใจของเขาเอง เราอยู่ครอบครัวเดียวกัน หากใครมีปัญหาอะไรก็ต้องหารือกันเท่านั้น ส่วนกรณีที่สื่อบางสำนักเสนอข่าวว่าเตรียมจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ นายศิริศักดิ์กล่าวว่าคิดว่าข่าวก็คือข่าว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าชาวชุมพรที่ให้การสนับสนุนผมและลูกชายก็คงเข้าใจ จากการที่ตนและทนายแดงเดินทางขึ้นไปพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี จึงมีการทบทวนมติพรรคพลังประชารัฐในการส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสชุมพรเขต1สิ่งที่ตนขอกับพลเอกประวิตรนอกจากการส่งผู้สมัคร เลือกตั้งซ่อมสสชุมพรเขต1แล้วก็คือขอให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ที่เปรียบเสมือนบ้านพ่อของชาวชุมพรทุกคนเท่านั้น